Hello สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ Come learn to practice speaking English มาเรียนฝึกพูดภาษาอังกฤษกันค่ะ Where are you going? คุณจะไปไหน I will go abroad. ฉันจะไปต่างประเทศ Have you ever been? คุณเคยไปไหม Never. ไม่เคย Have never been. ไม่เคยไป I have never. ฉันไม่เคย I have never been. ฉันไม่เคยไป Can I go? ไปได้ไหม You can go. ไปได้ Can't go. ไปไม่ได้ Can you go? คุณไปได้ไหม I can go. ฉันไปได้ I can't go. ฉันไปไม่ได้ I don't know how to go. ฉันไปไม่เป็น I'm not going anywhere. ฉันไปไม่ถูก Never mind. ไม่เป็นไร But that's okay. แต่ไม่เป็นไร I will try. ฉันจะลอง You can try. ลองได้ You can try. คุณลองได้ You can't try. คุณลองไม่ได้ You can try this one. อันนี้คุณลองไม่ได้ You can try this one. อันนี้คุณลองได้ Something you can try. บางอย่างคุณลองได้ Something you can try. บางอย่างคุณลองไม่ได้ I will do. ฉันจะทำ You can do it. คุณทำไม่ได้ I pretend. ฉันทำเป็น I do everything. ฉันทำเป็นทุกอย่าง I know you pretend. ฉันรู้ว่าคุณทำเป็น It's not time for you to do it yet. ยังไม่ถึงเวลาที่คุณต้องทำ And when? แล้วเมื่อไหร่ Soon. อีกไม่นาน Wait. รอก่อน It won't long wait. อีกไม่นานรอก่อน Yes, I can wait. ได้ ฉันรอได้ I don't feel good at all. ฉันรู้สึกไม่ดีเลย What is wrong with you? คุณเป็นอะไร Can you tell me? บอกฉันได้ไหม Can you talk to me? พูดกับฉันได้ไหม I'm fine. ฉันไม่เป็นไร ฉันไม่เป็นอะไร Is it true? จริงหรือไม่ จริงหรือเปล่า Really? จริงเหรอ It's true. จริงสิ Why would I lie to you? ฉันจะโกหกคุณทำไม Where, tell me. ที่ไหนบอกฉัน Phone me. โทรหาฉัน Wait a minute. เดี๋ยวก่อน Cannot. ไม่ได้ Now. เดี๋ยวนี้ โอเค ก็ได้ Very good. ดีมาก Which one? อันไหน This one. อันนี้ Not this one. ไม่ใช่อันนี้ Take this one. เอาอันนี้ Do you want this one? เอาอันนี้ใช่ไหม Yes, I took this one. ใช่ ฉันเอาอันนี้ When? ตอนไหน Morning. ตอนเช้า Afternoon. ตอนบ่าย Evening. ตอนเย็น At night. ตอนกลางคืน What time? เวลาไหน Morning time. เวลาตอนเช้า Afternoon time. เวลาตอนบ่าย Evening time. เวลาตอนเย็น Night time. เวลาตอนกลางคืน Today. วันนี้ This afternoon. บ่ายนี้ This evening. เย็นนี้ This night คืนนี้ Tonight ค่ำคืนนี้ Tonight have a good dream. ค่ำคืนนี้หลับฝันดีนะ See you tomorrow morning. พรุ่งนี้เช้าเจอกัน How was yesterday? เมื่อวานเป็นไงบ้าง Well, it's a very special holiday. ก็ดีนะ เป็นวันหยุดที่แสนพิเศษ Well, it's my holiday. ก็ดีนะ เป็นวันหยุดของฉัน It's good. I'm very happy. ก็ดีนะ มีความสุขมาก It's good to rest. ก็ดีนะ ได้พักผ่อน It's good to cook delicious foods. ก็ดีนะ ได้ทำอาหารอร่อยๆทาน Every day. ทุกวัน What do you do every day? ทุกวันทำอะไร Not doing anything. ไม่ได้ทำอะไร I'm unemployed. ฉันว่างงาน I work. ฉันทำงาน Don't have to ask. Okay. ไม่ต้องถามได้ไหม ไม่ต้องถามได้เปล่า Because of what? เพราะอะไร I'm embarrassed to say. ฉันอายที่จะพูด I don't dare to speak. ฉันไม่กล้าที่จะพูด You must dare to speak. คุณต้องกล้าพูด Said the wrong thing. พูดผิด Or right หรือพูดถูก You must to speak. คุณต้องพูด You know. จะได้รู้ Take it for correction. นำไปแก้ไข Say it wrong or say it right, you have to say it. พูดผิดหรือพูดถูก คุณต้องลองพูด What kind? แบบไหน Like this. แบบนี้ Is it like this? แบบนี้ใช่ไหม No. ไม่ใช่ Yes. ใช่ Very good. ดีมาก เก่งมาก Impossible. เป็นไปไม่ได้ It had already happened. มันเป็นไปแล้ว I can't believe you it. ไม่อยากจะเชื่อเลย I feel so sorry. สงสารจังเลย Do you feel sorry for yourself first? สงสารตัวเองก่อนไหม Are you free? คุณว่างงั้นเหรอ I didn't do it. ฉันไม่ได้ทำ And who did it? แล้วใครทำ I do not know. ฉันไม่รู้ I don't see. ฉันไม่เห็น I didn't look. ฉันไม่ได้มอง What do I have to do? ฉันต้องทำยังไงเนี่ย Today I would like to end this clip here. วันนี้ฉันขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ See you next clip. ไว้คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ Thank you for clicking follow. ขอขอบคุณที่กดติดตามค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยค่ะ